ความเกลือมาเยือนกล่องห้าเฮ้ยกล่องห้ามาแล้วทุกคน กล่องห้าตกแล้วนะครับใบเรียกอัศวินพิเศษ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมปอนอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights กันอีกเช่นเคยนะซึ่งเกม Seven Knights เองก็มีกิจกรรมที่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมที่อยู่บนมุมขวานะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็แจกอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัศวินธรรมดาหรือว่าอัศวินพิเศษนั่นเองแต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงกันอีกเช่นเคยนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตามล่าหาหีบสมบัตินะครับระดับของหีบก็สามารถดูได้ด้วยสีนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นกากที่สุดฝั่งขวาก็โหดที่สุดนั่นเองฝั่งขวาก็มีแค่กล่องเดียวนะครับผมอยากให้มันมีสักห้ากล่องอะไรเงี้ยแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าฝั่งขวามันเป็นใบสุ่มอดีตเซเว่นไนท์นั่นเองนะโคตรคุ้มเลยถ้าได้มาเนี่ยซึ่งมันก็จะมีภารกิจรายวันให้เราทำนะครับเพื่อที่จะเอาแต้ม point นั่นเองส่วนนี้มันก็มีรายการรางวัลบอกนะครับกล่องทองก็จะเป็นใบเรียกอดีตเซเว่นไนท์นะตามมาด้วยสัตว์เลี้ยงพิเศษแล้วก็โทปาสแล้วก็สัตว์เลี้ยงธรรมดาแล้วก็ใบเรียกอัศวินแล้วก็ทองนะครับแต่วันนี้เราจะมาเอากล่องทองให้ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีแต้มตั้ง หนึ่งพันสามร้อย ไม่ออกก็ต้องออกละครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าวันนี้ดวงผมมาแน่นอนอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยดิก็ตกที่รอบละสิบนะครับหนึ่งร้อย point ก็เท่ากับสิบครั้งนั่นเองโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะรอบแรกจะถึงหีบห้าเป้า ถึงแค่สามนะครับเราก็ได้ใบเรียกสัตว์เลี้ยงมา โอเครอบที่สองกันเลยนะ ชืบโอ้โหออกแค่สองหีบแรกนะ ก็เหมือนจะยากอยู่นะครับหีบแรกมีตั้งร้อยห้าสิบเนี่ยสองอีกแล้ว มันต้องมามากกว่านี้ดิ กล่องสามก็ได้ไปได้โทปัสนะผมว่ามันค่อนข้างยากนะถ้าได้กล่องห้านี่ดวงดีแน่นอนกล่องแรกอีกแล้วโอ้โห ความเกลือมาเยือนกล่องห้าเฮ้ยกล่องห้ามาแล้วทุกคน กล่องห้าตกแล้วนะครับใบเรียกอัศวินพิเศษ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โห ผมนี่มันดวงโคตรดีจริงๆเลยถ้าซื้อเนี่ยปกติมันก็จะตกที่ สองพัน โทปัสนะครับใบเรียกอัศวินพิเศษพวกอดีตเซเว่นไนท์อ่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะเล่นจนจบกิจกรรมแล้วก็ยังไม่ได้ก็มีนะครับแต่ว่าผมนี่ดวงดีมาเลยนะวันนี้ผมก็สมหวังไปเป็นอีกอย่างแล้วนะครับสำหรับเกมนี้โอเคที่เหลือเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับให้มันได้กล่องสามอ่ะผมอยากได้โทปัสมากเลย อ่า พวกสัตว์เลี้ยงผมไม่เน้นนะครับผมเน้นแต่โทปาสอ่ะ เพราะว่าโทปาสจะมีประโยชน์มากเลยนะ ได้กล่องสองอีกแล้ว กล่องสามมั่งดิเหลืออีกสามร้อยเนี่ย โอ้โหมาแต่กล่องหนึ่ง กล่องสามกล่องสามนี้เยี่ยมได้แค่ร้อยหนึ่งโอเค ร้อยหนึ่งได้รอบหนึ่งก็โอเคนะผมว่า กล่องหนึ่งอีกแล้วหมดแล้วนะครับผม เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องสุดท้ายอ่ะ ที่เหลือเราก็จะออกไปสุ่มนะครับ ว่ามันจะได้ตัวอะไรในอดีตเซเว่นไนท์อ่ะ มันจะรวมพวกอีฟหรือว่าแอนตี้หรือเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันน่าจะรวมแหละมั้งนะ แต่ผมก็อยากได้สองตัวหลักๆนะครับ ก็คือแอนตี้แล้วก็อีฟนั่นเอง โอเค เราจะออกไปสุ่มกันก่อนเลยนะครับ ใบเรียกอดีตเซเว่นไนท์เนี่ย โอ้โห ผมก็ว่ามันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ตั้งหลายใบเนี่ย เราจะหาใบสุ่มอดีตเซเว่นไนท์นี่ สิ่งที่ผมขอก็คือแอนตี้แล้วก็อีฟ เสียงต้องเข้มหน่อยนะครับ แอนตี้จงมา แอนตี้ เธอจะทิ้งฉันไปไม่ได้นะแอนตี้ มาเลย ผมละคาดหวังกับแอนตี้เป็นอย่างมากนะครับ โอ้โห แต่ก็ได้พายมานะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้นะ ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยได้แอนตี้เลย ผมก็อยากได้บ้างสักครั้งอ่ะ หมดไปกี่หมื่นบี้ไม่รู้แล้วเนี่ย สุ่มไปก็ไม่เคยได้แอนตี้ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าที่มันมีอัศวินมาใหม่ แล้วก็เข้าแพ็คระดับสูงเนี่ย เราก็ไปสุ่มใหม่นะ ผมว่ามันต้องมาแน่นอนสักครั้งอ่ะ เราจะมองโลกในแง่ดีนะครับ โอเค เราจะมาสุ่มแพ็คที่เหลือเลยนะครับ พวกอัศวินธรรมดา โอ้โห ไม่มีอัศวินพิเศษเลยนะ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีอีกแล้วมีแต่ monster นะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ ได้อีวานสามดาว อือหือ ได้สลามดิมุรุ <laughs> มันคนละเกมละอันนั้นมันอนิเมะ อือหือ คังแจ แล้วก็หนู แมงมุม ของเต็มนะครับ โอ้โห โอเค เราจะไปเคลียร์ของก่อนนะครับ นี่เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะ รอบนี้ โอ้โห ยังไม่มีอัศวินพิเศษนะครับ ใบเรียกนะเนี่ย อือหือ ต้องยากขนาดไหน มันก็ไม่ต่างอะไรกับสุ่มสิบครั้งนะครับ เต็มอีกแล้ว เหลือใบสุดท้ายนะครับ โอเค ไม่เป็นไร โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Goodbye see you again.